อี พี นี้สองคนสุดท้ายขอปิดแบบทีมบิ๊กบิ๊กนักเตะบิ๊กบิ๊กด้วย
อ่า ก็เราเลือกนักเตะใหม่ถอดด้ามเลย
เพราะผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยทีมได้อย่างดีมากๆ
ซึ่งจริงๆนักเตะคนนี้เป็นหลายคนที่อยากเห็นใน E-League ของเรานะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บัขอต้อนรับเข้าสู่รายการจอยสั่น
บ
อ้าว
จริงๆมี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 
โอ้โหจะบอกว่าเสียงไม่มีอีกเหรอ เอาละฮะ อี พี นี้เราจะมาปิดจ็อบเรื่องของค่าพลังนักเตะกันหน่อยดีกว่า
อ่า เปิดการ์ดของนักเตะ E-League ของเรานะครับ
อ่า
เหลือสองคนสุดท้าย
เราเปิดไปแล้วสอง อี พีอีพี
ครับ
ละสามคนก็จะเป็นหกคนแล้ว
อ่า คือถ้าอยากดูให้ได้อารมณ์ร่วมเนี่ย ก็ย้อนกลับไปดูให้ครบเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ จะได้ดูครบทั้งแปดคน
ใช่นะฮะอี
อืม
พี นี้สองคนสุดท้ายขอปิดแบบทีมบิ๊กบิ๊กนักเตะบิ๊กบิ๊กด้วยแต่ก่อนจะไปนะฮะฝากติดตามและการจอยสั่งของเรานะฮะทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงใครมีข้อสงสัยเกี่ยวเรื่องของเกมเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะเวลาดูใน
อ่า ครับ ครับ
YouTube เนี่ยจะมีช่องคอมเมนต์หลายคนไม่รู้ไงว่าคอมเมนต์ได้
อืม ดู YouTube นี่ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าคอมเมนต์ได้
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ฝากติดตามของเราทุกช่องทางเลย E-League Thailand นะครับเช่นเดียวกับเรื่องของ
ครับ น็อกเอาท์ของเรา
ใช่ใช่
ทั้งสามประเภทเลย สุดสัปดาห์นี้เราจะรู้แล้วใครเป็นแชมป์เดี่ยว
อ่า
แชมป์ในประเภท co-op และก็แชมป์ในประเภท
อ่า
mix
อ่ะแต่ก่อนจะไปตรงนั้นมาดูเรื่องของการเปิดการ์ดค่าพลังนักเตะดีกว่าผมให้คุณเลือกก่อนคนแรก
ไปกันที่ทีมราชบุรีมิตรผลของทีมเซเวียอีสปอร์ตกันก่อน
อ่า
ก็เราเลือกนักเตะใหม่ถอดด้ามเลย ซึ่งจริงๆนักเตะคนนี้เป็นหลายคนที่อยากเห็นใน E-League ของเรานะ เพราะว่าเป็นอดีตนักเตะของเมืองทองยูไนเต็ด
ใช่เขาคนนั้นก็คือ
เดเล หรือว่าวันเดเลดีอาร์ส
นี่คือดิวที่ผมยกให้เป็นดิวเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะ
อ่า
ในการซื้อตัวของไทยลีกเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีข่าวจะไปทีมนู้นทีมนี้มาตลอดแล้วมาแบบไม่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ครับ ก็คือจริงๆราชบุรีเนี่ยเขามีกองหน้าอยู่คนหนึ่งจูเนียร์มาปูกูแต่ปรากฏว่า
โป้งเปิดตัว อ่าเพราะว่า
ฟอร์มไม่ดี เขาเลยไปเอาเดเลมาแทน
ถูก ค่าพลังโดยรวมกันหน่อย
ครับ
แปดสิบสี่แค่นี้แม่งก็น้อยแล้วอะ
คืออาจจะเป็นค่าพลังที่เขาอิงมาจากตอนอยู่เมืองทองด้วยไง
แล้วเมืองทองไม่ดีเหรอตอนอยู่เมืองทองอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ค่าพลังมันน้อยไปหน่อย
เออน้อยมากเลยนะ
นะฮะแปดสิบสี่ ก็ไปดูรายละเอียดหน่อยคุณบอล speed แปดสิบสาม
อ่ะอันนี้อันนี้ผมว่าได้
อ่า เพราะว่าเป็นกองหน้าที่ไม่ใช่สาย speed
ใช่
อ่า เป็นตัวเก็บบอลครองบอลซะมากกว่า
อืม ใช่ใช่ผมว่าอันเนี้ยโอเคแปดแปดสิบสามได้
การครอบครองบอลแปดสิบ
อันเนี้ย อันเนี้ยผมค้านใจขาดดิ้นเลยแปดสิบไม่ได้
อืม เพราะอย่างที่ผมบอกเขาเป็นกองหน้าตัวใหญ่แล้วก็เก็บบอลดี
อืม
จ่ายบอลดีด้วยนะ จริงๆเนี่ยเดเลปีที่แล้วเนี่ย
ใช่
assist เยอะมาก
คุณให้เท่าไหร่ถ้าเป็นคุณ
ครองบอลก็น่าจะสักแปดสิบห้าขึ้นไหม
เออผมว่าผมว่าแปดสิบเก้ายังได้เลยอ่ะเขาครองบอลดีมากนะ
อืม ครับ
เฮ้ยคนนี้ไปดูที่ไหนมาตีตาแตกเลย
การจ่ายบอลเจ็ดสิบแปด อันนี้ก็น้อยไปหน่อย
อันนี้ก็น้อย
นะ จ่ายบอลก็ต้องต้องแปดสิบ ห้า ผมให้เลย
เออแปดสิบห้าต้องมี
เพราะเขาเป็นกองหน้าสายจ่ายบอลดี
เออ
การยิงเนี่ยผมว่าก็โอเค แปดสิบห้า
เขายิงไม่เยอะ
อืม
เขายิงไม่เยอะแต่เขามีส่วนร่วมกับเกมเยอะเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่ นะฮะแล้วก็ความแข็งแกร่ง
อ่า
แปดสิบแปด
อันนี้ได้อันนี้ได้
อ่า นี่โอเคเกมรับ
นี่ได้
จริงๆเนี่ยผมว่า
เล่นเกมรับดีมาก
เออ น้อยมาก ห้าสิบเจ็ด
<laughs>
เนี่ย ถือว่าไม่ใช่ละ
ที่เราดูกันมานะกองหน้าจะอยู่ที่มันหกสิบห้าถูกไหม
คือเป็นนักเตะบราซิลที่ขยัน แล้วก็ลงมาช่วยเกมรับบ่อยนะเจ็ดสิบ
อ่า ใช่
ก็ไม่ขี้เหร่อะ
ผมว่าหกสิบห้าอัพต้องมี
เออ
บางทีเกมมันก็อาจจะอ่ะมีเกินไปบ้าง
อืม
มีน้อยไปบ้างอย่างเดเลเนี่ยน้อยหลายอย่างเลยนะ
ครับ
อันนี้ผมถ้าผมว่าถ้าอิงอย่างเดียวที่พอจะอิงได้อ่ะสองอย่างแล้วกัน
อืม
ผมให้ไปที่ speed เพราะเขาไม่เร็วอยู่แล้วใช้ได้แปดสิบสามกำลังดีอีกหนึ่งอย่างก็คือความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยแปดสิบแปดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ได้อยู่
ยิงผมว่าก็โอเคนะ แปดสิบห้า
อืม คือที่เหลือมันน้อยหมดเลยอ่ะ
อืม ครับ
คือหนึ่งอย่างของเดเลที่ควรจะต้องสูงที่สุดนะโอเคถ้ามันไม่ใช่การยิงมันต้องเป็นการครอบครองบอล
อืม
เหมือนที่คุณเต่าบอกว่า
ครับ
เฮ้ยแม่งครองบอลเก่งมาก
อืม
รับประกันครับแฟนบอลราชบุรีกับเดเลปีนี้
ก็น่าจะคุ้มค่า
เนาะ
นะฮะ น่าจะมาเป็นตัวสำคัญเลย เพราะว่าราชบุรีเนี่ยเขาเสียเยนิกโบลี่ไป เขาไม่มีกองหน้ามาเป็นตัวแบกอ่ะ
อ่า
ได้เดเลมาก็น่าจะคุ้มค่านะฮะ
ก็งั้นงั้นก็แสดงว่าดีลนี้ราชบุรีเลือกถูก
เขาเรียกว่ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วย เพราะถ้าเกิดเซ็นมาก่อนหน้านี้เนี่ย
อ่า
จ่ายค่าเหนื่อยบานเลยครับ
ต่อไปอีกหนึ่งคนผมขอเลือก บี จี ปทุมนะ
ทีมแชมป์ไทยลีก
อ่า
เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
ใช้โดย ซุสเกมมิ่ง
ครับ
ผมยกให้เป็นหนึ่งในดีลที่เซอร์ไพรส์แฟนบอล บี จี ปีนี้พอสมควรเพราะผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยทีมได้อย่างดีมากๆ
อืม ครับ
คนนั้นก็คือทางปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับล่าสุดก็ติดทีมชาติไทยด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นตัวจริงให้กับ บี จี ตลอดในช่วงหลัง
จริงๆเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาตอนอยู่โปลิศเทโรนะ
อ่ะถูก
แล้วก็ บี จี ก็ดึงตัวมา ตอนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองของ บี จี
อืม
นะในศึกไทยลีกนะครับ
ก็หลายคนยกให้เขาน่าจะเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่น่าจับตามองในปีนี้นะเพราะผลงานตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
เออ ครับ
ที่ที่เขาลงมาแทนมุ้ยตลอดช่วงหลังที่มุ้ยเจ็บอ่ะ
อืม
ก็ผลงานดีแล้วยิงเยอะด้วย
ครับ
อ่ะเราไล่เรียงพลังดีกว่าคุณเต่า
ครับ
แปดสิบหกค่าเฉลี่ยรวม
แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยถือว่าเขาให้ตำแหน่งมาถูกเลยนะเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้าย
อืม อ่าใช่ใช่
เพราะว่าปฐมพลเนี่ยจริงๆเล่นได้หลายตำแหน่ง
อืม
ทางขวาก็ได้ ทางซ้ายก็ได้ ตรงเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้
อ่า
แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือเล่นทางฝั่งซ้าย
ถูก อ่า
อารมณ์คล้ายๆแจ็คกิลลิช
เฮ้ยคุณเปรียบเทียบดีเปรียบเปรียบเทียบดี
เออคือต้องทางซ้ายดีที่สุด
อ่าโอเคโอเค
อ่าค่าพลังสปีด แปดสิบแปด
น้อยไหม
ผมก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิด เก้าสิบ ก็ไม่ขี้เหร่ เพราะก็เป็น
อ่า
เป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่
ใช่ผมว่าคนนี้ถ้าเป็นไปได้เก้าสิบกำลังสวยอ่าของบอล
อืมแล้วก็ครับ แปดสิบสี่
ผมชอบมากเพราะว่าผมว่าเขาเป็นคนที่ครองบอลดี
อืม
ไปกับบอลได้ดีอันเนี้ยผมว่าอ่ะถ้าแปดสิบสี่
ครับ
แปดสิบห้าอัพสวยจัดเลย
ครับ การจ่ายบอล เจ็ดสิบเก้าจริงๆเขาก็ไม่
เขาก็ไม่ได้จ่าย
ไม่ค่อยจ่ายเยอะนะ
อ่า
แต่ว่าส่วนมากจะ จะเป็นคนที่แบบมีส่วนร่วมกับเกม
อ่าไว้
แล้วก็จะหวือหวา
ไว้เลี้ยงกินตัว
อืม
ยิงแปดสิบเลยนะดูคมกริบไปหน่อยแล้วกันแปดสิบอ่ะ
แต่ว่าปีที่แล้วก็ยิงเยอะอยู่นะ
คือด้วยด้วยตำแหน่งเขาอะผมว่าระดับเนี้ยก็ได้อยู่แหละเจ็ดสิบเก้า แปดสิบแล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายเจ็ดสิบเจ็ดคือน้องมันเจ็บบ่อยอยู่ช่วงหนึ่งแต่พอย้ายมา
อืม
บี จี เนี่ย ไม่เจ็บเลยนะ
สุดท้ายเกมรับ เจ็ดสิบ โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคอยู่สำหรับปฐมพลเป็นนักเตะที่น่าใช้อ่ะในศึก
อืม อ่าใช่จริงผมชอบมากนะไอการครองบอลเนี่ยคือมิกกี้เป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีไปกับบอลได้เร็วแล้วก็
ครับ
speed ค่อนข้างเร็วทั้งในเกมจริงๆนะแล้วก็ทั้งในเรื่องของฟุตบอลจริงๆเนี่ยมิกกี้น่าสนใจ
ครบถ้วน แปดคนจาก
อ่า
แปด สโมสรที่อยู่ในศึกน็อกเอาท์อีลีกของเรา
เลือกคนที่สุดของคุณมา
สุพนัทเหมือนตา
คนแรก ผมเนี่ยชอบมิกกี้แต่เชื่อว่าที่เลือกมาทุกคนเนี่ยติดตามดูให้ดีนะครับทั้งใน
ครับ
E-League ทั้งในฟุตบอลจริงๆเนี่ยแต่ละคนจะฉายแวว
อ่า
แน่นอน
ครับ
อ่านะฮะก็จบแล้วนะครับกับการเปิดค่าพลัง สาม อี พี ของเรานะฮะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอเกมมาก
หรือว่าใครเนี่ยเล่นเปสอยู่แล้ว แล้วก็เห็นว่า
ๆอ่า
เอ้ยพี่คนนี้ค่าพลังสูงนะ อะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ได้ได้ได้ก็ฝากติดตามนะครับรายการจอยสั่งของเราก็จะเจอเจอกันแบบนี้นะทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงนะฮะแล้วก็ฝากติดตามทุกคอนเทนต์
อืม
Facebook E-League Thailand นะครับข่าวสารต่างๆในนั้นจะมีเยอะพอสมควรเข้าไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากดูกีฬามันๆนะ
ครับ
e-sport ตอนนี้กำลังมาแล้วก็วีคนี้วีคสุดท้ายแล้วที่จะมารู้แล้วว่ารอบน็อกเอาท์ของเราเนี่ยใครจะชิงเงินแสนใครจะได้ชูถ้วยน็อกเอาท์
ครับ อืม
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ
ครับ
E-League ในรอบน็อกเอาท์นะครับเอาละครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ